อัปเดตสีดอแก้วหรือพี่แก้วอินดี้ วันนี้สีดอแก้วได้ออกจากโรงช้างและเดินสำรวจพื้นที่คอกของศูนย์ปรับพฤติกรรมช้างป่าภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของทีมสัตวแพทย์และควานช้างผู้เชี่ยวชาญการเคลื่อนไหวและการใช้พื้นที่เป็นไปตามพฤติกรรมธรรมชาติไม่พบอาการก้าวร้าวหรือแสดงความเครียดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมอีกทั้งยังแสดงพฤติกรรมการมองหาอาหารภายในคอกได้ตามปกติโดยสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าช่องกล่ำบนยังคงติดตามและประเมินพฤติกรรมของสีดอแก้วอย่างต่อเนื่องเพื่อวางแผนการดูแลในระยะต่อไปโดยคำนึงถึงสวัสดิภาพของช้างเป็นหลักสังคมยังคงตั้งคำถามและรู้สึกอึดอัดและไม่เห็นด้วยในระบบแบบนี้เสียงของช้างและเสียงของประชาชนกลับเบากว่ากลไกการจัดการที่ตัดสินไปแล้วและนั่นคือความเจ็บปวดที่สุดเพราะเขาคือช้างป่าผู้เคยดำรงชีวิตตามธรรมชาติเดินหากินเองไม่ได้ถูกกำหนดกรอบไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของมนุษย์ทว่าภาพช้างป่าที่เดินสำรวจคอกอย่างสงบอาจถูกมองว่าเป็นการปรับตัวได้ดีและปลอดภัยจากอันตรายแต่แท้จริงแล้วนี่คือภาพของชีวิตที่ไม่มีทางเลือก